หน้าเรียวแล้วก็ดูยาวลงมาเป็นธรรมชาติมากดูไม่เหมือนไปทำมาเลยดีใจค่ะแล้วก็รู้สึกโอเคมาก วันที่3แล้วนะคะก็ถอดเฝือกออกแล้วจะเห็นได้ว่ายังมีรอยเฝือกอยู่นิดหน่อยค่ะแล้วก็รู้สึกได้ว่าหน้ายาวขึ้นแบบเห็นได้ชัดมากเลยนะคะก็รู้สึกว่าไม่เจ็บแล้วไม่ค่อยปวดตรงคางแล้วค่ะแต่ว่าอาจจะยังมีบวมนิดหน่อย วันนี้ก็เข้าสู่วันที่7มันดูไม่บวมนะทุกคนแล้วแบบดูดิแผลใต้คางก็ไม่มีเพราะว่ามันเป็นแผลในปากนั่นเองนะคะพอใจมากจากที่แบบเป็นคนคางตัดคางถอยเลยส่งผลให้แบบดูเป็นคนหน้ากลมตอนนี้ก็คือหน้ายาวขึ้นดูไม่ใช่คนหน้ากลมแล้วแล้วเพื่อนก็ทักตัวจริงดูหน้ายาวกว่าในรูปอีกตอนนี้ก็รู้สึกมั่นใจมากขึ้นแล้ววันนี้ก็เป็นวันที่15แล้วนะคะไม่บวมแล้วนะบริเวณแก้มเนี่ยแต่ช่วงคางเนี่ยอาจจะบวมอยู่นิดนึงหน้าเรียวแล้วก็ดูยาวลงมาคือจากตอนแรกที่ดูเป็นคนแบบคางสั้นคางตัดหน้ากลมคือตอนเนี้ยไม่มีแล้วค่ะทุกคนคือเพื่อนๆก็ทักว่าหน้าดูเป็นธรรมชาติมากดูไม่เหมือนไปทำมาเลยอะไรประมาณเนี้ยก็รู้สึกดีใจค่ะแล้วก็รู้สึกโอเคมาก
1 เดือนแล้วเป็นไงบ้างคะน้ำ feedback จากคนรอบข้าง
พอครบเดือนหนึ่งแล้วเพื่อนก็ทักว่าสวยขึ้นอะไรเงี้ยเพราะว่าอาทิตย์แรกๆยังดูบวมอยู่เลยตอนนี้ดูแบบโอเคแล้วเพื่อนก็ถามว่าทำที่ไหนอะไรยังไง
อะไรที่เพื่อนทักรู้สึกว่ามันเปลี่ยนไปในใบหน้าเรา
เพื่อนบอกว่าดูสมส่วนขึ้นดู
ดูสาวขึ
ใช่ดูห้น้าเรียวขึ้นเลยจริงๆเดิมทีก็เป็นคนมีแก้มอยู่แล้วแต่ช่วงที่ยังไม่เสริมคางดูมีแก้มเยอะมากหลังเสริมจนถึงปัจจุบันนี้รู้สึกว่าหน้ายาวขึ้น
น